เกษตรมูลค่าสูง ทางรอด ทางเลือก สู่อนาคตที่ยั่งยืน การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ตอบสนองความต้องการบริโภคที่มีอย่างไม่จำกัด การใช้สารเคมีทำเกษตรในปริมาณมากเกินขีดจำกัดของธรรมชาติ และการเร่งรีบขยายพื้นที่เพาะปลูกที่บุกรุกทรัพยากรป่าไม้ รวมถึงแหล่งต้นน้ำ เป็นผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อสิ่งมีชีวิต ทั้งคน สัตว์ หรือแม้กระทั่งพืชผักในการเจริญเติบโต ผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงข้างต้น ได้กลายเป็นปัจจัยที่เราต้องเร่งแสวงหาแนวทางเพื่อปรับตัว โดยเฉพาะในภาคการเกษตร เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรไทยให้สามารถรับความเสี่ยง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ภายใต้การนำทัพของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้เสนอแนวทางเพื่อสร้าง และเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตที่ดีกว่า โดยหนึ่งในทางเลือกและเป็นทางรอด นั่นคือการปรับตัวหรือปรับเปลี่ยนการทำเกษตรจากรูปแบบเดิม ไปสู่การทำเกษตรมูลค่าสูง โดยการทำเกษตรแบบประณีต หรือเกษตรแม่นยำสูง ส่งผลต่อรายได้สุทธิที่ดีกว่าเดิม เกิดความคุ้มค่าการลงทุนด้านเทคโนโลยี เพื่อการปรับตัว และบรรเทาผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลก จากสถานการณ์ความเสี่ยงของภาคการเกษตร และการวิเคราะห์แนวทางการปรับเพิ่มผลิตภาพการผลิตดังกล่าว จึงจำเป็นที่จะต้องติดตามการขับเคลื่อนนโยบายสินค้าเกษตรและบริการมูลค่าสูง หนึ่งท้องถิ่น หนึ่งสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต่อไป ทั้งนี้จะต้องสร้างการยอมรับเทคโนโลยี และสร้างชุดความคิดใหม่ให้แก่เกษตรกร โดยเฉพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ที่เปิดรับความเปลี่ยนแปลง และเป็นหัวขบวนในการพัฒนาภาคการเกษตรของประเทศ อันเป็นทางเลือกและทางรอดเพื่ออนาคตที่ดีกว่าเดิม
คณะทำงานขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับอำเภอ หรือ เอส ซี ดี อำเภอวังโป่ง ได้พิจารณาคัดเลือกหมู่บ้านวังกระดาษเงิน หมู่ที่สอง ตำบลท้ายดง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นหมู่บ้านตามโครงการขับเคลื่อน การเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ชนิดสินค้ามะม่วง และได้พิจารณาคัดเลือกอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน เพื่อจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน พัฒนาสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง โดยใช้เครือข่ายเทคโนโลยี นวัตกรรม ความร่วมมือเพื่อพัฒนาระบบเกษตร สู่ความยั่งยืนต่อไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางหนูราชราชพรหมาก่อนเกษตรกรเขตนี้ได้ทำการปลูกข้าวโพด แล้วก็มัน แล้วก็ไร่นาที่เลื่อนลอย แต่ว่าเมื่อได้ดูวิธีการหรือการทำมะม่วงส่งออก เราก็พยายามไปศึกษา ศึกษาสิ่งต่างๆ ที่ต้องเอามาประยุกต์มาตกแต่งมาปลูก ให้มันได้มูลค่าเพิ่ม ก็เลยกลายเป็นว่ารวบรวมเกษตรกรในชุมชนอยู่ที่ สามสิบ ราย พอสามสิบรายปุ๊บเราก็เลยกลายเป็นว่าต้องทำยังไงเพื่อขายทุกอย่างให้มีมูลค่าเพิ่มโดย สินค้าการเกษตรของเราคือเป็นมะม่วงน้ำสีทองเป็นหลัก เราก็เลยทำการติดต่อภาคภาคีคือพ่อค้าและ แม่ค้าที่ สามารถซื้อทุกอย่างในมะม่วงของเราไปขายไม่ว่าตลาดบน ตลาดกลางและตลาดล่าง ตลาดบนคือพ่อค้าส่งออก ของเราทำการ ส่งออกโดยบริษัทสยามเอ็กซ์ปอร์ตมาร์ททำงานเป็นระบบ เป็นขั้นตอน พอตลาดกลางคือตลาดไทยหรือแช่แข็ง บางครั้งตลาดล่างคือตามตลาดนัดหรือหมู่บ้านต่างๆเมื่อมีตลาดตรงนี้เราต้องมีเป็นมะม่วงที่แตก ตำหนิแล้วก็เขาเรียกว่าลูกเล็กลูกมีตำหนิเราก็สามารถพลิกผันเอามาขายคือแปรรูป การแปรรูปของเราบางครั้งก็คือคิดออกมาว่า มะม่วงแต่ละสายพันธุ์ ที่จะมาแปรรูปแต่ละอย่างนั้นทำอะไรได้ที่ทำตอนนี้ก็มี สองอย่างที่จุดเด่นคือข้าวเกรียบและก็ส้มแผ่นส้มแผ่นเราตอนนี้ได้ได้ทำการขายตาม ที่หมู่บ้านแล้วก็ตลาดไก่บ้างโดยมีการเก็บฟรีซเก็บน้ำมะม่วงไว้ในตู้ฟรีซอยู่สองตู้ ใช้ได้ตลอดปีเพราะว่ามะม่วงของเราก็จะเก็บตั้งแต่เดือน มกราคมกุมภามีนาและเมษา น้ำทุกอย่างสินค้าทุกอย่างเราก็เลยถนอมแล้วก็ใช้ตามรูปแบบที่จำเป็นนะคะสิ่งที่ภูมิใจคือการทำ สินค้ามะม่วงได้สำเร็จคือหนึ่ง เราสามารถทำการรวบรวมสินค้าโดยพ่อค้าโดยตรงจากบริษัทเข้ามาคัดหรือว่าทำการซื้อขายโดยตรงจากเกษตรกรโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางคนกลางที่จะมีคำว่า เขาเรียกเอาเปรียบแล้วก็เรื่องราคาของเราคือราคามาตรฐานตามตลาดของในประเทศที่ทางพ่อค้าส่งออกเขารับ รับซื้อจากของเราไปส่งที่บริษัทโดยตรง รายได้ของมะม่วงถามว่า ดีไหมดี แต่ว่าเกษตรกรต้องมีความเชื่อใจและความรักในอาชีพตรงนี้ สอง มูลค่าเพิ่มในครัวเรือนแต่ละคน เท่าที่ผ่านมาสินค้าของกลุ่มก็มี รายได้คือตกปีละเขาเรียกว่าไม่ต่ำกว่า แปดถึงสิบ ล้านต่อปี นี่คือบวกผลเฉลี่ยออกมาแล้วรายได้ของเราก็มากกว่าการทำไร่ข้าวโพดเลื่อนลอยเราก็เลยกลายว่าการปลูกมะม่วงเป็นอาชีพที่เกษตรกรสามารถ รองรับเรื่อง รายได้ของครัวเรือนครัวเรือน และก็ตรงนี้ กลุ่มของเราก็สามารถเป็นที่มาศึกษาดูงานของเขตละแวกของอำเภอวังโป่งและที่ผ่านมาก็คือหน่วยงานต่างๆได้มาศึกษาดูงาน